เสียงลมพัดผ่าน เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ บรรยากาศวันนี้ อุ่นนิดๆ แต่ลมเย็นกำลังดี เสียงนกร้องอยู่แถวรั้วบ้าน มันทำให้บ่ายวันนี้ ดูนิ่งและอบอุ่นในแบบของมัน หลายคนคงได้พัก แต่บางคนยังอยู่ในที่ทำงาน อาจจะอยู่นั่งหน้าจอคอม อยู่ในโรงพยาบาล อยู่บนรถ หรืออยู่ที่ร้านเล็กๆของตัวเอง และไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน อยากให้รู้ไว้นะ ว่ามีคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในสวนหลังบ้านตอนนี้กำลังส่งใจไปให้คุณอยู่ คนทำงานมักจะมีเรื่องที่คนอื่นไม่ค่อยเห็น ความเหนื่อยที่ไม่มีใครรู้ น้ำตาที่กลืนไว้ในวันที่ต้องยิ้มให้กับคนอื่น บางทีเราเหนื่อยไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เพราะใจเรารับทุกอย่างไว้มากเกินไป ลองพักสักนิดเถอะค่ะ ไม่ใช่แค่พักกาย แต่พักใจด้วย หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกช้าๆ ฟังเสียงรอบตัว เสียงลม เสียงนก เสียงหัวใจของตัวเอง ชีวิต มันไม่ได้มีแต่เร่งรีบเสมอไป บางทีการหยุดก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต คนที่ได้พักวันนี้ ไม่ได้ดีกว่าคนที่ยังทำงาน และคนที่ยังทำงาน ก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครเลย เพราะแต่ละคนมีเส้นทาง มีหน้าที่ และมีเวลาเป็นของตัวเอง มันไม่ต้องเหมือนกันหรอก ขอแค่ยังมีความตั้งใจ และยังมีหัวใจที่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่ทำก็เพียงพอแล้ว เสียงลมยังคงพัด แสงแดดลอดผ่านต้นไม้ ตกกระทบลงบนพื้น บางช่วงของชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ เงาบ้าง สว่างบ้าง แต่ทั้งหมดนั้นคือภาพเดียวกันที่เรียกว่าชีวิต บางทีคนที่ได้พักก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เหนื่อย บางทีเขาก็เพียงแค่เลือกจะหยุดเพื่อกลับมาเติมพลัง และอยากจะบอกกับคนที่ยังทำงานอยู่ตอนนี้ว่า ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย อย่าโทษตัวเองเลยนะ เพราะคุณไม่ได้อ่อนแอ แค่คุณพยายามมานานเกินไปแล้ว พักได้ ร้องไห้ได้ ขอเวลาให้ใจได้พักบ้าง แล้วค่อยๆกลับไปต่อสู้ต่อ รู้ไหม ความพยายามของคุณมันไม่เคยสูญเปล่าเลย แม้จะไม่มีใครเห็นในวันนี้ แต่สักวันผลของมันจะงอกงาม เหมือนต้นไม้ในสวนหลังบ้านนี้แหละ มันไม่รีบโต แต่มันโตแน่ๆ ตอนนี้เสียงนกเริ่มห่างออกไป เหลือแต่เสียงลมกับแดดที่ค่อยๆอ่อนลง มันเหมือนชีวิตคนที่ทำงานหนัก ถึงตอนนี้อาจยังร้อน ยังเหนื่อย แต่เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมง ฟ้าก็จะเริ่มเย็น หัวใจก็จะได้พักแล้ว และพรุ่งนี้คุณจะลุกขึ้นอีกครั้งได้แน่นอน ไม่ต้องทำให้ดีที่สุดในทุกวันก็ได้ บางวันแค่อยู่รอด ก็ถือว่าคุณเก่งมากแล้ว คนที่ได้พักในวันนี้ ขอให้คุณส่งใจไปให้กับคนที่ยังคงทำงาน เหมือนที่ซะส่งใจให้ในตอนนี้ และคนที่กำลังทำงาน ขอให้คุณยิ้มให้กับตัวเองสักนิด เพราะคุณสมควรได้รับความอ่อนโยนเหมือนกัน เสียงลมยังพัด กลิ่นหญ้าเปียก แดดลอยมาเบาๆ มันคือกลิ่นของชีวิตจริงๆ ที่ทั้งเหนื่อยทั้งสวยงาม และถ้าคุณฟังอยู่ตอนนี้ อยากให้รู้ไว้นะ ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของเส้นทาง คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลย โลกยังมีคนที่เข้าใจคุณ และตอนนี้มีใครบางคนในสวนหลังบ้าน ที่กำลังส่งใจเงียบๆมาหาคุณ เธอเหนื่อยมามากพอแล้วนะ พักใจได้เลย ขอให้เสียงนี้อยู่เป็นเพื่อนในบ่ายที่ยาวนาน จนหัวใจคุณค่อยๆคลายออก เสียงนกเริ่มกลับมาอีกครั้ง แสงแดดยังคงอุ่น และชีวิตก็ยังคงสวยงามเสมอ